ไปนี่ยังไงพออุ้มนะอ่าจับจับจับอ่าอ่าจับจับจ้าจับอันนี้จับก็ได้ใช่จับก็ได้ใช่โอ้ยอยากให้พ่ออุ้มเลยพี่น้องเนาะอ่า
ห้องเธอ
เออเออป้ากับเมื่อป้าไปเท่ากับไปป้าว่าดิเอ้ยจบไปหูเด้เนาะเออเออเดี๋ยวฉันร้องเพลงก่อนเดี๋ยวฉันร้องเพลงก่อนก่อนนึงไปอันพอขอไหมอ่ะคนครึ่งเอาอืมนี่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 แนมแนมแนมพอจะพากินอืมอืมเนาะไปไปกันได้ไปไปกันได้ไปไปกันไปไปกัน
ห้องพอเนี้ยเฮ้ยเมื่อยพักเลย
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วก็นั่งพักเลย
มามามาหมดเลย
เออถือมาทำได้คาดนะไม่ไหว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้เห็นยังนะเอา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 บัดนี้เอาเอ่อเฮ็ดอันนี้พอถ่ายคลิปได้นี่เออเอาพอเอาพอถ่ายคลิปอยู่ให้ไผนี่ให้ไผนี่ยังไงพออุ้มนะอ่าจับจับจับอ่าอ่าจับจับจ้าจับอันนี้จับก็ได้ใช่จับก็ได้ใช่โอ้ยอยากให้พ่ออุ้มเลยพี่น้องเนาะอ่า
ห้องเธอ
เออเออป้ากับเมื่อป้าไปเท่ากับไปป้าว่าดิเอ้ยจบไปหูเด้เนาะเออเออเดี๋ยวฉันร้องเพลงก่อนเดี๋ยวฉันร้องเพลงก่อนก่อนนึงไปอ่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัดคลิปเนาะอ่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันก่อนกับลูกสาวมินนี่คนขี้ดื้อมินนี่ขี้พ้องวะมินนี่ขี้ดื้อเออใหญ่มาเนี่ยยังดื้อคือเก่าอยู่บ่ใหญ่มาเนี่ยฮะอาตุอาตุจ้าไว้ตุจ้าตุจ้าอ่าตายง่ายตุจ้าปลาลุงไว้เห็ดเบิ่งเห็ดเบิ่งให้เป็นบ่ตุจ้าเห็ดคือพออ่านสอนนั่นเด้พอเว้านี่เห็ดเบิ่งเห็ดเบิ่งใช้ใช้หูดังนะบ่แม่นมันแมบเข้าในแล้วบ่บ่แม่นมันโด่งเข้าในแล้วบ่อืมอืมเออเออพออุ้มอีกแล้ว <laughs> ยันพ่อบ่อุ้ม <laughs> เอาพี่น้องนะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็มาพบมาพ้อกับซ่องพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ลูกสาวก็โหดๆได้หน่อยนึง <laughs> ห้องกวกๆโหน
โอ้
<laughs> อยากให้พ่อหยอกได้ เบิ่งเบิ่งพ่อไปหาแนวตั้งก่อนพ่อไปหาแนวตั้งกล้องก่อนเด้อ
ห้องก็กว้างอยู่นี่
เด้อ เออเออมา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 จะพ่อสิอุ้มมันไปเบิ่งแม่เฮ็ดแนวกินมา
โอ้
มา ไอ้โอ้ยได้หยังกินเนี่ย
เห็ดลาบเป็
เนาะ <laughs> ลาบเป็ด
ด
อ่าสบายดีเด้อเนาะ
สวัสดี
<laughs> อ่า
ในบ้านในเพื่อนอยู่กับลูกสาวเด้อ
อืม ห้องกวกกวกอยู่
หูเจียวเจียวหูจะสิแตกหมดมือ
อืม โอ้สบายดี
สวัสดีไปลงไหม
สาวไหม
เยี่ยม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 กินวะ
ดูจ้าดูจ้าอืมอืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเว้ยไปสิเดี๋ยวเอ้ยของหมูวะกินมามังถั่วอ่ะแม่เดี๋ยว
โอ้เว้ ย <laughs> โอ้ย อ่ะเอาตัวจ้ามา
เดี๋ยวไว้ ป้าถือเมื่อวานนี่มังถั่วจนเหี่ยวมาดินมา
อืม
ไว้ก่อนปุ่น
อืม โอ้ อ่ะมาป้อนพอไหม อืมอ่ะมา
บอลพอเป็นอยู่
เอาไหมมาป้อนพอไหม เอาไหม ข่าวมามันมืดนี่ออกออกไปบอลมันแจ้งไป อ่า ห้องกูหาอยู่ อ่าไปจ้ะออกไปนั่งลิ้นนอกเนาะ เออหันดีป้าเดี๋ยวออกมาบอลแจ้งนะบัดงามแท้ มา มาอันพอคอมา อ่ะคนเกิงเอา อืมนี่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 แนมแนมแนมพอจะพากิน อืมอืมเนาะ แซ่บ
ถั่วโลกนะ
อืมแซ่บ อ่าพอ อ่า เห็นไหมดูชา เห็นไหม อืมอ่า อืม เป็นหืนได้พี่น้องเนาะ แก้วออกเลย ครบครบ ครบพออืมแหละ อ้าวันนี้ก็พอ เออเออเออวันนี้ก็พอ เออ อืม ให้มาผมจับ ฮะ ไม่อะป้อนพอฮะ มา
เจ้าบอกคนไว้มื้อนี้ตัดผมมาให้
อืมฮะ ว้าวโถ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 
เอาหมูเกลียนให้มันเพียงกันเด้มือน่ะตัดมันบ่เพียงบัดคนรับได้หลักเกลียนให้
อืม อ๋อเธอพูดก็ทำปากแล้วบัดนี้
นี่นี่ กินมาแล้ว
กินบ้าทำไรก็เฮยละ
อ้าย
อืม
อ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งปากนะมาไหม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 
อ่า โถ
เออ
จัก
เป่าจนว่าผมมาปิ้วมันเป่านะ
จักปูดจักปาด แน่บาดนี่คนขี้ดื้อ
ยันหมูญาติเด้
คนขี้ดื้อไม่เท่ากับบ่มาไม่เท่ากับเมื่อปะ
ไม่เท่าไปนอนอยู่อัน
เท่าว่าร้าน
คนเจ็บ
ไม่ได้ให้บ่ฉันกินฮอดร้านแล้วนั่นแหละ ไปว่าเมื่อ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 ว่าเมื่อนั้นไม่เท่า
มื่นไปบ่ไปอันหาไม่เท่าปะ
หืม หืม
ถ้าพออยู่เพื่อนให้อยู่แต่ว่าเนาะ
หืม
แต่อยากไป เยี่ยมเอื้อยนะแม่แหละ
มืออื่นก็ ไปหับบังได้พาช้างคนไปคือเก่า เดี๋ยวมา
ก็ตอนแรกเริ่มมานำคือเก่าเนาะนี่ก็อยู่ลิ้นน้ำปลามันมือเลย
เออ
เออ <laughs> อยู่ลิ้นน้ำปลามันมือเนาะ
มา มา
คงไปบนมือก็ได้อยู่เนาะนี่เธอต้องไป ไปนอนเว้นอยู่พุ่น
เออ โอ้สิลุกเลยนะบัดนี้
บ่ หัวโปกได้หรอก หัวโปก
เพราะว่าเพราะว่าจับลูกเองได้นะพี่น้องเนาะ
ย่า ลง
มาไว้มาถูชะอันปะลุง
เออ
ถูชะตายายจะดีไว้
เออนะเชียงใหญ่เถอะเออนะเอ้ย
ไปสิเออ
อาจะไปนั่งหันงอนแถวนี้
เออพอพอสิไปป้าก่อนนะจ๊ะเด้อ
นั่งนั่งจบดีแล้วคือสิพานั่งหันงอนใช่เพิ่นนั่นเออตุ้ย
อืม อย่างนี้ปอกอย่างนี้ปอกมาเกี้ยงอ้างเด้อ
อ่ะอ่ะตีกัน ตีกัน นี่เอานี่ตีเอานี่จิ้ม
เออ
เอ้ยพอหาของอีหลาจนสั่นบ่ เออพอเนาะรักกินของลูกบ่หาเออตีมานะอ่ะตีมันนี่ตีมันตีมันจิ้มมันนี่
อืม อืม จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มเอาตัวมาจิ้มเอ
จิ้มวะ เอ
อ
อ จิ้มกะปิจิ้มกะปิ
โอ้ย นี่เอามาถั่วจิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มมาเกี้ยง
อืมโอ้
หายแค่นี้ เนี่ยพออะไรอีกเลย
ใช่
พอเราของอีหลาอีกเลย เอา
ใช่ใช่ใช่
อย่าตีใช่ไหมวะ
ปะจ๊ะ นี่
เอาไหม จิ้มจิ้ม
เออ
โอ้
โห
แข่งขานะไปอยู่ในเช้า
ชียึดชียึดห้องป้าเป็นนั่นบอลลินเลยบ่ป่ะนี่
เป็นบอลนอนเว้นในห้องป้าเป็น
หืม อืม
มันกว้างดิมันมันอัน
ไปเหี่ยวเฮียจะบอลเพิ่นเด้อ
มันบ่สูงตกก็บ่เจ็บปานใดอันเตียงอยู่ห้องตกไปหัวแตกตอนดอก
ไปเป็นแหละ
ไปเป็นแล้วแม่ไปค้างมาอยู่หันแถวสั่นถูไตทั่วเฮือนเปื้อนหมด
<laughs> ง่ายเพิ่นนึงว่าเฮ็ดคอกไว้ว่าซั่น ขังไว้คืองัวนี่
ตอนดีมื้ออื่นพามินี่ไปนำไป
บ่แม่นนี่
น้องมินี่เออ
อืม
มินี่ก็ให้หายมาเท่าแม่เราบ่หาไหน
เออเออ
นั่งดิ้นอยู่ดีก็อยู่นำแม่ยังไห้เอ้าไห้ซะว่าแม่เฒ่าอยู่เฮือนป้าไปเผาป้า
โห แกะแกะแกะ
สบาย
แกะ แกะชูพอกินไหม
ไปนอนมื้อเนาะ ไปหาเฒ่าเนาะ ดิ้นน้ำป้าเนาะ เออไหม
<laughs>
เออไหม เออแม่ฝากหน่อยเออแม่ เฮ็ดปากเจ้าวะ
เบิ่งไว้พระ
เออกินน้ำมันเกียง
ทูชา
เบิ่งแม่ปอกเกียงให้กินไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเบิ่งใช้ เบิ่งอันคือพรพานับประมาณหนึ่งหนึ่งนี่
เป็นบ่
เบิ่งนี่หนึ่งนี่เออนี่หนึ่งสองนี่ สามสี่ห้า หกนี่เจ็ดแปดเก้าสิบตัวมือ
หอมตามเกียง
ตัวมือ
เบิ่งแม่ให้กินเกียงไหม
ของพ่อนี่ของพ่อ พ่อกินกันเด้อ
เกียงเหี่ยว
สมจังนี่ บ่บ่แกะให้พ่อแกน้ำแสบตาไหม
สมกับ
เอาบ่เอาบ่เอามามา พูดแกงทีมเชย
ผักหลากินให้พอกินนะจ๊ะ
อื ม อ่าไปกินมาเกี้ยงไหม
เกียงหวานอยู่อันนี้เด้อ หันมาหันมามากินเกียงอ่างปลาลุงนะแหนกินเองมีแขวอะไรแหนกินเองอืม
เกิด ว้าวแซ่บแซ่บแซ่บแซ่
เย็นแล้วก็เยอะ
บ
แซ่บปะ
เออเฮ็ด ปอเก่งเฮ้ยนี่โอ้ยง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 
ยุงกะค่ำนะเริ่มมากนะ
อืม โอ้บินเวิงเวิงโอ้นั่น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 
มีแขวเลยแหนเองมีแขวเลยแหนเอง
อ่าจับเลยโอ้
จ่อยว่าพอตีก็หายพอเลยค่ะ
อืม
แหนกินแต่น้ำมันหลอกกินกันเนาะ
นี่นี่นี่
เอาเนาะ
นี่ของใคร
โอ้ย
เงาผู้อันเจี๊ยขาวๆนั่นติดลีนเพิ่นเด้
โอ้ยปัดลิ้นนะนะ ใส่ลูกเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งก่อนแม่เบิ่งก่อน
เพราะว่าติดหน่อยหนึ่งไว้ได้เด้
วูดออกแล้วได้
<laughs> นี่ดิเต็มมายะอยู่
เบิ่งแม่เบิ่งก่อนอ่ะ
ใหญ่กับขาว
อ่ะ
<laughs>
ไปใช้ดิมาเด้อ
โพดน้องค่ะโพดน้องค่ะมาจากมันถือกะเอ้ยโห <laughs> ติดอันยะอยู่ <laughs> ใหญ่กับขาวมัน
อันกาบมาเกี้ยงบ่ใหญ่มาเกี้ยง
ตบตบมันในยุงนะผู้ ใช้โพดออกแรกคือผู้เห็นเลย
คือเราจะ
เออ
เกี้ยงเกี้ยง
มันนี่นี่แม่ยุงค่ะนี่
เนี่ย
เอออ่ะกิน กินแล้วเช็ดเด้อเช็ดปากเด้อ อืม
มามา กัดกินนี่ดิ ยุงไงเนี่ย กินได้ไหมไปล้างมือเลย
อืม
กินผัดชิลินเป่าปุดปุดปิดปิด
โห กินจะได้ครับทายสะดวก
อ่ากินเธอละบิ้งกินก็เป็นกินได้ดอก
อืม
อ่ะมามา อ้า กินกาแตะๆเดียๆชมนั่นแหละ เห็นชีนะ หักแนวบกส่วนลายบ่ค่อยกินให้หมอถือก็ถือซื่อมันสิมักแหนเลยได้หยังก็อย่าถือลิ้นซื่อ
เขาเขาป้าเพิ่นยาจกระบ่น้องเนาะ
ๆคือยังเห็นเที่ยวอยู่นี่จ้ะ
อืมว่าคิดว่าอยากได้อยู่พี่น้องเนาะ
อ่ะ
อยากได้อยู่ดินจากรถจากใดแล้วก็ทางใหญ่เพิ่นดัน นำนะ
เอามา อุ้ย
อืม
ดูกินน้ำมันอืมเก่งอะไรเนี่ย
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ อ่าเก่งแท้เฮ้ย
ดูดจนว่าดังจดยอด <laughs> ดูด
ใช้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 อ้าปากเบิ่งปอผู้แก้มก็เปื้อนแท้ เออ อืม โดยพอบอก นำพอถามมินี่โดย มันจะอ้อ อืม น่ะ มินี่อยากไปลิ้นอีกบ่หืม มินี่อยากไปลิ้นอีกบ่อยากไปเบิ่งจอกเทพบ่มินี่
มา มามาเสร็จปะ
จื้นมื้อนะได้ไป
โอ้ยเดี๋ยวไปนี่ก็จื้นอยู่แล้วนี่ไปเห็นอันมาเท่านี่ก็คือนกน้อยพึ่งปีกแล้วจ้ะ แขนเพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นหลังเห็นทิชชู่ไปได้หรอฮะ เออยาแล้วมายาแล้ว
อืม มามา
หมื่นไปลิ้นมือนี่เนาะมีเพื่อนไล่กัน ให้อยู่
อืมอืมอืม อ่ะ
กระเทียมชิซูนี่จีกสั่งสิจีกนี่ ใส่ไปอ่ะ
เอาไปไว้เมื่อกี้
เอาไว้มั้ย
โอ้เห็ดยังนี่
ดีมันทั่วให้แล้ว
อ่ะนั่ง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 ริมช่วยจุดดี นั่งอยู่ดีไอ้ล้มไหม อ่า เออจิ้มจิ้ม จิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้ง จิ้มเบิ้งนับเบิ้งแค่นับเบิ้งหนึ่ง กึ๊บ เอ้า ใช่เอ้า เฮ็ดบ่นี่ เออ บ่ได้ใจ อึ๊บ เอ้า โอ้ย เอ้า อึ๊บ เอ้ยเออได้แล้วโอ้เก่ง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  เออหันหน้ามาบัดนี้หันหน้ามาบัดนี้ หันหน้ามาเก่งอ่ะ ไปหันหน้ามา เชิญพ่อไปป้าก่อนเด้อมานี่มานี่พ่อไปป้าก่อนเด้อ พ่อไปป้าก่อนเด้อพ่อไปป้าก่อนเด้อ เด้ เห็นยังเห็นยังฮะ มินี่พ่อไปป้าก่อนเด้อ มินี่ พ่อไปป้าก่อนเด้อ ไปป้าก่อนเด้อไม่ บ่อยากไปน้ำบ่คือเออเลยฮะ บ่อยากไปน้ำบ่คือเออเลย อ่าโห มาเด้อมาเด้อ พอไปน้ำบ่มึงในยุงตอมหัวเวิงๆฮะ เอาไว้ยุงกบไปไว้ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพ่อพี่ ไปเจ้ามาเจ้า อืม <laughs> เฮ้ยไว้ เออ พี่มาหาพ่อพี่ ไป กินแล้วบ่ข้าวกินแล้วบ่ หืม กินข้าวกันยัง ไปเข้าไปชงนมไปหน่อยหายแล้วไป ไป นมบ่มีแล้ว นมหมดแล้วไปไปเอาไว้เออมาไว้ เอาไว้เอาไว้ ลุกลุกลุกอึ๊บ อืมลุก กอดกอดเอ่อกอดพ่อกอดพ่อ อืม อึ๊บอ่า บายบาย บายบาย อืม คนขี้ดื้อเอ้ย
ส่งนมปะ
อ่าไปชงนมไปชงนม
กินข้าวกันแบบจ้ำน้ำต้มเป็ดเนี่ยบ่อยากกินอะไร
จุ๊บปะจูปะจิ๊บปะจุยปะจุยปะจี้เขายังบ่เคยกิน
อันนี้มานั่งนี่
เออนั่งนั่งนั่ง
นั่งเล่นเป็ดนั่งเล่นเป็ด
อึ๊บ
นั่งเล่นเป็ดเด้อ
นั่งลง นั่งลงนั่งลง โหนเชไปตลอด อีนั่งนี่เออ นี่ตัวลิ้นกันนี่นี่ บ่พอไปบ้านแล้ว
ยันพอไปปะบ่ พอไม่ไล่พอแล้วบัดนี้ บ่ไล่แม่แล้วบ่
พอไปบ้านเอาไปไปเอานมแมวเอ้ย เอาให้ลูกอ่ะ อุ้ยโอ้ <laughs> อย่าเดี๋ยวพอไปปะ โอ้ เผื่ออยู่ เออไปถ่ายคลิปป้าก่อนเด้อ ไปถ่ายคลิปป้าก่อนเด้อ แน่ แน่กระเวอกระวาอยู่บัดแน่
แม่นั่นนะ
โอ้
เอ้ย ไปสั่งเลย
เออไปป้าก่อนไปป้าก่อน
อืมไปสั่ง
ไปป้าก่อน <laughs> นั่งลุกอ่ะเอาไหมมานั่งนั่งนั่ง
นั่งดีๆค่ะ
เอามามานั่งตักพอเออ อืมได้เถอะ
เราไปปะเลยเนาะ
โอ้ อย่าพอไปป้าป่ะ หืม ตบมือ ตบมือค่ะ
เป็นตัวเองวะ
เออว่า
เอ้ยบอกกับตัวเองมาลูก
ว่าลงเจ้าของ
เออ
เออ
เอออ่ะท่วงท่วงใครนะใครเขาเจ้า
นะผู้ใดนั่งก็หมอก
คนขี้ดื้อบ่แม่นบ่คนขี้ดื้อบ่
หืม หืมผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใด เออ
เอามาถั่วไปจิ้มเจ้าของมาแล้ว
อืม ป้อน
ดื้อแน่เลย
ป้อนเจ้าของ
ให้แม่อยู่แม่อันอัดคลิปเพิ่นกาส่งวิดีโอให้พ่อเพิ่นกาตีแม่ได้บ่อยากให้ถ่ายเพิ่น
อืม อืม
ตื่นนอนอารมณ์บ่จอยวะ
นี่คนขี้ดื้อ นี่
เป็นฮอตตีแม่
อ่ะมาบืนยัง
อืมหยุดเรือ
มาบืนยัง ฮะ
ถั่วบ่ปะเลย <laughs> ดินจะมันแห้วมาแล้วก็
เหี่ยวก็ไปถิ่มในห้องป้าอีกบ่ อืม
ขี้ดื้อเนี่ย
โอ้
เสียงเพิ่นนะครับที่บนน้อยๆจังเสียงดังนะ
ไปป้ากัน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  ไปป้ากันไปป้ากัน
อะไรพอเนี่ย อุ้ย เมื่อยพักเลย
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วก็นั่งพักเลย
มามามาหมดแล้ว
นั่งกระแดบกระแดบไป
เออ จิ๊จ้า มาเด้อมาเด้อ
มาไว้มาไว้หรอก โอ้
เออ
เป่าจนว่าผมน่ะมาปิว มาเร็วมาเร็ว
อืมอืม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาไหม
มาเร็วเร็ว มาไว้แล้ว เออมา เออถือมาทำได้ คาดนะไม่ไหว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ฮอดรักชัยแล้วฮอดรักชัยแล้ว
ไปพอ
เออเอาเก่งเก่ง ตบมือ อ่าอ่ะโอเคพี่น้องเนาะหากินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว อ่าบ๊ายบายปะลุงไว้ ขอบใจเด้อที่มาเบิ่งคลิปน้องมินนี่ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาว่าไว้ อ่าเบิ่ง เอา เดินพอจะพาเว้านี่เบิ่ง นกมือนี่นกมืองามพอเว้านี่เด้อ นี่อ่าเอามือเข้ากัน อ่าขอบใจเด้อตายายขอบใจเด้อป้าลุงเด้อบ่เอาบ่ได้ขอบใจแล้วมา
เดี๋ยวมามักถั่วเหียจ้ะมะ
ตัวเฮีย
อืมแล้วยุบมามักถั่ว
เออเอา หันมาทางนี้อืม
<laughs> แล้วยุบมักถั่ว
ตุจ้าเออตุจ้าเออเอาพี่น้องเนาะจากใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะอ่านั่งยังนะ
<laughs> หนังตัวเป็ด
นั่งตัวเป็ด <laughs> เอาโอเคพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายไว้
เลยสบายดีสบายดีปะลุงลูก
บ๊ายบายไว้บ๊ายบายไว้
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบา
บ๊ายบายเป็นปะ บ๊ายบา
ย
ย
สบายดี โอ้โห
โอ้ <laughs> ไปแล้ว